สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้โรสก็มีโจทย์จากลูกค้าอีกแล้วค่ะ เป็นน้องผู้หญิงนะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ คือความต้องการของน้องในโจทย์น้องเลยก็คือน้องอะอยากจะดูตัวบำนาญที่ได้รับหลังเกษียณปีละแสนสองกับสามแสนได้ไหมคะพี่โรส โอเคได้ค่ะ แล้วก็จริงๆอะค่ะน้องอะมาด้วยข้อสองเนาะก็คือน้องอะจริงๆน้องอยากได้ประกันสุขภาพ แต่ทีเนี้ยก็ยังไม่รู้ว่าเอ่ออยากได้วงเงินเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่ที่คุยๆกันเนี่ยก็คือน้องอะอยากได้เป็นเอ่อตัวเขาเรียกว่า อ่า อ่านะคะ เป็นเหมาจ่ายนะ ตระกูลเหมาจ่ายนี่แหละ ห้าล้าน ยี่สิบล้าน เจ็ดสิบห้าล้าน ไม่รู้สิอันไหนดีนะคะ สุดท้ายนะคะ น้องก็บอกความในใจนะว่าน้องอะอยากได้ เจ็ดสิบห้าล้าน เพราะว่าน้องมีความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพ เพราะว่าตัวเองเนี่ยทำงานที่ค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ ก็เลยอยากได้วงเงินสูงๆนะคะ แล้วก็อายุน้อยด้วยนะคะ อยากให้มัน เอ่อ คุ้มครองนะคะของเราไปตลอดชีวิตเลยนะ ค่ะ ทีเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูในตัวของที่เป็น เอ่อ ประกันบำนาญก่อนนะคะ ที่อันนี้จะเป็นโจทย์นะคะ เพศหญิงอายุ ยี่สิบสาม ปีเนาะ อยากได้บำนาญเฉลี่ยนะคะ ปีละ สามแสน นะคะ โรสก็เลือกให้เป็นนะคะ บำนาญเมืองไทย Happy Retire หกสิบ ทำไมต้องเป็นตัวนี้ ก็เพราะว่าตัวนี้เนี่ยค่ะ สามารถที่จะนำไปลดหย่อนภาษี หนึ่งแสน บาทแรกได้ด้วยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยเพิ่งเริ่มทำงานน่าจะยังไม่มี เอ่อ สองแสน หลังเนาะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาไปลดหย่อนภาษีได้นะคะ ก็เวลาโรสทำให้ลูกค้านะคะ โรสจะทำเป็นตารางสรุปให้อย่างนี้เลยนะคะ ว่าจะได้ผลประโยชน์อะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ ซึ่งข้อมูลตัวนี้นะคะ โรสก็เอามาจากใบเสนอขายของบริษัทนะคะ ไม่ได้คิดเองเออเองนะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลในการ presentation เฉยๆ เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ก็เป็น Happy Retire หกสิบ นะคะ เพศหญิงอายุ เอ่อ ยี่สิบสาม ปี ทุนออมประกันภัยประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น เนาะ ถ้าอยากได้ เอ่อ ตัวบำนาญประมาณเนี่ย สามแสน ตรงนี้นะคะ ก็จ่ายเบี้ยปีละประมาณ เก้าหมื่นหกพัน ค่ะ อ่า นะคะ แล้วก็จะมีเงินคืนระหว่างทางด้วยนะคะ จะเป็นคอลัมน์ D แล้วก็นี่เป็นเงินจ่ายคืนที่เป็นตัวเงินบาทสตางค์จริง อันนี้เป็นกระแสเงินสดค่ะ เอาไว้คิด ไอ อาร์ อาร์ นะคะ ไอ อาร์ อาร์ คืออะไรนะคะ เวลาลงทุนแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ต้องดู ไอ อาร์ อาร์ เนาะ เอ่อ อย่างเช่นโครงการ โครง โครงการ เอ บี ซี ตรงนี้เนาะ เราก็จะเลือก ไอ อาร์ อาร์ ที่สูงไว้ก่อนนะ ส่วนมากก็จะนำมาคิดกับประกันบำนาญเนี่ยค่ะ ประกันสะสมทรัพย์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เป็นเหมือนกับตัวเลขที่บ่งบอกความคุ้มค่าของการลงทุนในครั้งนั้นอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็ตัวนี้ไว้คิด ไอ อาร์ อาร์ เนาะ คอลัมน์ G แล้วก็ตรงนี้เป็นผลประโยชน์ความคุ้มครองชีวิตนะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คำนวณเป็นบาทให้ด้วยนะคะ ก็ อ่า โอเค อันนี้ average นะคะ น้องอยากได้ปีละ เอ่อ สามแสน บาทนะคะ ซึ่งตัวนี้ต้องขออธิบายก่อนว่า เอ่อ อัตราเงินจ่ายคืนเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ วิ่งมาตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง เอ่อ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็อายุ หกสิบ เนี่ยน้องได้ใช้แน่ๆนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนเอาประกัน เจ็ดแสน ก็คือประมาณ สามแสน แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ที่เป็นช่วงรับบำนาญเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นทุกช่วงอายุเลยค่ะ ตั้งแต่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า ไปจนถึง สี่สิบ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเงินเฟ้อเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้บำนาญเราให้เพิ่มขึ้นทุกช่วงอายุค่ะ อ่ะ ก็จะดูสอง สอง สอง เอ่อ คอลัมน์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ปีสุดท้ายนะคะ ตอนที่เราอายุ เก้าสิบ ปีเนี่ย ถ้าเราอยู่ครบสัญญานะคะ บริษัทก็จะให้เราอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตู้มมาเป็นก้อนก้อนเดียวเลย ได้มา สาม ล้านนะคะ สำหรับทุนเอาประกันประมาณ
ทุนเอาประกัน
เจ็ดแสนห้า
เงินบำนาญที่อยากรับต่อปีเนี่ยสามารถที่จะ
ก็จะได้เงินมาใช้ ก้อนแล้วก็
เลือกเพิ่มได้นะคะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเลขนี้นะ
ที่สำคัญเนี่ยประกันตัวนี้มันมีจุดเด่นก็คือนอกจากจะลดหย่อนภาษี เอ่อ หนึ่งแสนบาทแรกแล้วเนี่ยค่ะ มันยังให้ความคุ้มครองชีวิตตลอดเลยเห็นไหมคะ ตั้งแต่น้องอายุ ยี่สิบสี่ เลย ยี่สิบสี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตึ๊ดๆ ตอนอายุ สี่สิบ เนี่ยได้ความคุ้มครองชีวิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนที่อายุ ห้าสิบหก แล้วก็จะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปตลอดจนอายุ เก้าสิบ ปีเลยค่ะ ได้ความคุ้มครองชีวิตหลังเกษียณด้วยนะคะ ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ไอ อาร์ อาร์ นะคะ ก็ตกอยู่ที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับดอกเบี้ยธนาคารเนี่ย ก็จะเทียบเท่ากับดอกเบี้ยธนาคาร สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่อย่าลืมว่าดอกเบี้ยธนาคารเนี่ยเราต้องเสียภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ แต่ว่าตัวบำนาญที่เป็นเงินคืนจ่ายคืนแบบนี้ค่ะ เราไม่ต้องเสียภาษีเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยรับผลประโยชน์ตลอดสัญญานะคะ อยู่ที่ประมาณ เก้าล้านสาม เกือบ สิบ ล้านแล้วนะคะ แล้วก็เราจ่ายเบี้ยไปแค่ประมาณ สามล้านสี่ เอง ดังนั้นเนี่ยแสดงว่าเราอ่ะได้รับส่วนต่างไปประมาณ ห้าล้านเก้า เลย หรือว่าเกือบเกือบ หก ล้านนะคะ ก็ถ้าเป็นสัดส่วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหมือนเราลงเงินไป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เราได้คืนมาอีก หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ อ่า ก็จะแผนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าลูกค้าอยากที่จะเปรียบเทียบแผนอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะแจ้งรถได้เลยนะ เพราะรถก็จะทำให้ประมาณนี้เลยนะ ให้เห็นกันเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็นแผนที่น้องอยากให้ลองคิดดูหน่อยว่า ถ้าอยากรับบำนาญเฉลี่ย เอ่อ ปีละแสนสองเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่ อ่ะ รถก็เสนอเป็นแผนเดิมอะนะคะ ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันเรื่องของรายละเอียดตัวเลขนี่แหละ แต่ว่าเรื่องของลักษณะแบบประกันเนี่ยก็คือจะเหมือนกันเลยกับที่อธิบายไปเมื่อกี้เนาะ ตัว ไอ อาร์ อาร์ อะไรก็เหมือนเดิมนะคะ อ่า เสร็จปุ๊บนะคะ น้องเขาก็แบบ เอ๊ะ พี่โรสขา ถ้าสมมุติว่า เออ หนูอะมาด้วยประกันสุขภาพเนาะ อยากจะรู้ว่าประกันสุขภาพเนี่ย ถ้าหนูสนใจตัว ยี่สิบ ล้านเนี่ย คุณหนูขอ ขอเบี้ยมาดูก่อนได้ไหมว่ามันน่ะจะเพิ่มขึ้นประมาณเท่าไหร่ โอเคได้นะคะ เราก็จัดไปให้น้องค่ะ ก็เป็นเบี้ยประกันนะคะ สำหรับเพศหญิงอายุ ยี่สิบสาม ปีนะ ก็จะมีพวกสัญญาสุขภาพเพิ่มเติมนะ ที่น้องสนใจก็คือเป็น เอ่อ ตัว Elite ยี่สิบ ล้านตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัว เจ็ดสิบห้า ล้านรถก็ใส่มาให้ด้วยนะคะ เพราะว่าน้องก็ เอ่อ ใจน้องจริงๆน้องอยากได้ตัวนี้เนาะ แล้วก็รถก็ลองใส่ตัวเป็น D-Health Plus มาให้ด้วยนะคะ ห้า ล้านบาทนะคะ ตัวนี้เหมาจ่ายครั้งละ ห้า ล้านบาท ซึ่งตัวนี้เป็นแผนประกันที่ขายดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ เบี้ยสมเหตุสมผลนะคะ ไม่ ไม่ได้ เบี้ยไม่ได้สูงเลย แล้วก็ได้ความคุ้มครองที่คุ้มค่ามากๆ ก็คือคุณจะได้รับสิ่งที่เรียกว่า ค่าห้องเดี่ยวมาตรฐานไม่จำกัดราคาค่ะ ก็คือเอ่ออันนี้จะเป็นเป็นข้อมูลนะคะ ให้ดูว่าปี หกแปด เนี่ยค่าห้องเดี่ยวมาตรฐานของโรงพยาบาลชั้นนำในประเทศไทยเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคะเอ่อสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะคะ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นั่นเองนะคะ แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลนะคะ มันก็รวมถึงเรื่องของค่าห้องด้วย ตัวนี้เนี่ยเงินค่ารักษาพยาบาลนะคะ ปี หกเจ็ด นะคะ เฟ้อล่าสุดนะคะ สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตรงนี้ก็ อันนี้หมายความว่าไงก็คือ
แผนนี้จะปิดการขายวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
ในอนาคตอะค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ
โอเคตรงนี้เราทำได้
ยังไงก็รีบกันหน่อยนะ
สูงแล้วใช่ไหมคะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปอีกสัก ยี่สิบ ปีหรือ สามสิบ ปีเนี่ย คุณคิดว่าค่าห้องมันจะเท่าเดิมไหมคะ ถ้าแนวโน้มค่ารักษาพยาบาลจะสูงขนาดนี้ ก็หมายความว่าสมมุติว่าในในอดีตใช่ไหมคะ รถกินก๋วยเตี๋ยวชามละแบบ สิบห้า บาท ยี่สิบ บาทเองอะ แต่ทุกวันนี้รถต้องกินก๋วยเตี๋ยวชามละ หกสิบ บาท อ่ะ ก็คือนี่แหละค่ะที่เรียกว่าเงินเฟ้อ แล้วคุณคิดว่าวันนี้จ่ายก๋วยเตี๋ยวชามละ หกสิบ แล้วอีก ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีข้างหน้ามันจะทะลุ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทไหมคะ อ่า นี่ก็คือภาพง่ายๆของเอ่อคำว่าเงินเฟ้อนะ ซึ่งใช้ได้กับทั้งเงินเฟ้อค่าครองชีพ แล้วก็เงินเฟ้อค่ารักษาพยาบาลเลย ทีนี้เราก็มีคำถามโจทย์ว่าโอเค ถ้างั้นถือประกันเล่มไหนดีกว่าล่ะคะ ถ้าต้องการแอดมิดโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เป็นเวลา สามสิบ วัน เออ ถ้าหมอให้แอดมิดหรือร่างกายแล้วไม่ไม่ไหวเนาะ อาจจะเป็นไปได้ไหม สามสิบ วัน แล้วก็ค่าห้องบำรุงราษฎร์เนี่ยแน่นอน หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย โรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะคะ นาย เอ อะค่ะ ค่าห้องเนี่ยเขาให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งสูงมากเลยนะคะ จริงๆอะ ค่าห้อง หนึ่งหมื่น อะ แต่ก็มันเป็นแบบว่าจำกัดค่าห้องไงคะ ใช่ มันก็ได้แค่คืนละ หนึ่งหมื่น บาท เพราะฉะนั้นมันจะมีส่วนต่างเท่าไหร่คะ สี่พันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สี่พันเจ็ดร้อย คูณ สามสิบ นี่ค่ะคือส่วนต่างค่าห้อง นี่ไม่ใช่ค่าห้องเต็มนะคะ นี่คือแค่ส่วนต่าง ส่วนต่าง หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาท โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วอึ้งไหมคะ ในขณะที่ D Health Plus ของเรานะคะ จ่ายค่าห้องเดี่ยวมาตรฐานไม่จำกัดราคาทุกโรงพยาบาล ไม่ว่าวันนี้หรือในอนาคตค่าห้องเดี่ยวมาตรฐานจะสูงขึ้นไปเป็นเท่าไหร่ เมืองไทยประกันชีวิตก็ตามจ่ายให้จนหมดค่ะ
แผนปิดการขายสิ้นปีรีบหน่อยนะคะ
ก็คือ ได้ไปเลยค่าส่วนต่าง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย หรอ ได้จ่ายเต็มเลยครับ ส่วนต่างค่าห้องเป็นศูนย์บาทค่ะ ทีเนี้ยอยากจะบอกว่าการที่เราสามารถที่จะเลือกโรงพยาบาลได้ ก็มันมาจากค่าห้องเราใช่ไหมคะว่าบางทีเรากลัวไหมถ้าเราต้องไปแอดมิดโรงพยาบาลแล้วแบบ เฮ้ย ค่าห้องเรามีเท่าไหร่ เราจะเข้าโรงพยาบาลนี้ได้ไหม คุณไม่ต้องคิดเลย เพราะว่าถ้าคุณคิดแบบนั้นนะ คุณจะเสียโอกาสในการที่จะเลือกโรงพยาบาลที่ดีที่สุด แล้วก็แพทย์ที่เหมาะสมที่สุดให้กับตัวคุณเอง อ่ะ แต่ตรงนี้คุณมีค่าห้องเดี่ยวมาตรฐานไม่ต้องกังวลเลยค่ะ กลับมาต่อที่ตารางนี้นะคะ รถก็โอเค รถก็ทำไว้ให้น้องหลวมๆนี่แหละค่ะ ไม่ได้แบบ เอ่อ ฟิกอะไรหมายถึงว่าก็ให้ดูว่าสัญญาหลักเนี่ย ถ้ามันมีตัว เก้าสิบเก้าทับเก้าสิบเก้า ไอ้ตัวบำนาญที่เบี้ยมันจะเป็นเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้น้องอายุ ยี่สิบสาม เนาะ เอ่อ น้องก็จะได้เห็นว่าแนวโน้มค่าใช้จ่ายตลอดชีพของน้องเนี่ยประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าเวลารถวางแผนเนี่ย รถก็จะวางแผนเป็นระยะยาวให้ลูกค้าเห็นตลอดชีพของตัวเองเลย แล้วก็จะได้บริหารจัดการเงินส่วนนี้เพื่อมา เอ่อ ปกป้องความเสี่ยงในเรื่องของสุขภาพหรือว่าชีวิตเราเองก็ตามเนี่ยค่ะ เอ่อ ในเรื่องของ เอ่อ สัญญาเพิ่มเติมโรคร้ายแรงนะคะ ตัวนี้ Care Plus นะ ซี ไอ Perfect Care เนาะ ก็อย่างนี้เลย Care Plus นะคะ มันก็จะเป็น เอ่ สัญญาเพิ่มเติมที่จะดูแลเรื่องของมะเร็งแล้วก็ไตวายเรื้อรังทุกระยะนะคะด้วยการรักษาขั้นสูงนะคะแล้วก็ได้วงเงินนะคะปีละห้าล้านบาทแยกโรคด้วยนะคะก็เหมือนได้สิบล้านบาทเลยตัวนี้เนี่ยสมัครได้ตั้งแต่อายุสามสิบวันจนถึงแปดสิบปีเลยนะคะคุ้มครองถึงเก้าสิบเก้าปี อ่านะคะแล้วก็อ๋อนี่ขอย้อนมาประกันสุขภาพหน่อยนะคะตัวนี้โรสเนี่ยได้คุยกับน้องนะคะเป็นการเบื้องต้นแล้วสองชั่วโมงนะคะเบื้องต้น สองชั่วโมงนะคะไม่ได้มากไม่ได้มายเลยถ้าจะสามารถทำให้ลูกค้าสามารถที่จะเข้าใจแผนประกันแล้วก็ผลประโยชน์สิทธิประโยชน์ที่ตัวเองควรจะได้รับได้นะคะโรสก็ได้มีการอธิบายนะคะในส่วนที่เรียกว่าตารางผลประโยชน์ความคุ้มครองนะคะที่มีทั้งหมดสิบสามหมวดด้วยกันนะคะซึ่งจะเป็นมาตรฐานใหม่ New Health Standard นะคะก็อธิบายตั้งแต่หมวดที่หนึ่งเลยว่าคุ้มครองในเรื่องของอะไรนะคะแล้วก็ ผลประโยชน์ตรงไหนนะคะที่ที่แผนนี้ไม่ได้คุ้มครองนะคะไปจนถึงกระทั่งแผน Elite Health Plus เลยค่ะ ก็อธิบายเช่นเดียวกันเลยค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็นแผนยี่สิบล้านสี่สิบล้านเจ็ดสิบห้าล้านจนถึงร้อยล้านบาทเลยซึ่งซึ่งน้องก็เหมือนจะอยากได้แผนเจ็ดสิบห้าล้านนะคะเพราะว่าเขามองวางแผนในระยะยาวเลยว่าจะสามารถคุ้มครองเขาไปได้ตลอดนะอันนี้โรสก็ตารางตรงนี้ก็มีการอธิบายให้เอ่อ เอ่อลูกค้านะคะได้ได้เข้าใจด้วยนะคะ อ่าโอเคทีเนี้ยค่ะก็จะคิดว่าโอเคมี Care Plus นะเอ่อ ซี ไอ Perfect Care นะเป็นเงินก้อนสินไหมในกรณีที่เจอโรคร้ายแรงสามสิบหกโรคร้ายแรงตรงนี้ก็จะจ่ายให้ด้วยเบี้ยประกันเป็นเท่าไหร่ทุกคนสังเกตไหมคะเบี้ยมันไม่ได้สูงเลยคือแค่ประมาณพัน สองพัน สามพันเองในช่วงระยะเวลาสิบปีเอ่อสมควรที่จะทำนะคะเป็นเป็นอะไรที่สนับสนุนมากนะให้ทุกคนมีประกันโรคร้ายแรงเอาไว้ นะคะแล้วก็อุบัติเหตุนะคะด้วยความที่สัญญาหลักเนี่ยเขาบังคับว่าต้องได้อุบัติเหตุด้วยนะคะก็มีการแนบไปทุกคนเห็นไหมคะว่าเบี้ยไม่เปลี่ยนแปลงเลยในช่วงแบบเกือบยี่สิบปีตรงนี้ค่ะก็คือเบี้ยคงที่ตลอดเลยอันนี้ก็สมควรที่จะซื้อนะคะติดไว้ดีมากๆเลยอย่างน้อยก็ได้ค่ารักษาครั้งละ สามหมื่น บาทนะคะไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อปีด้วยนะคะครั้งหนึ่งมาแมวกัดครั้งหนึ่งมาหกล้มอะไรก็ว่าไปเงินวงเงินสตาร์ทให้ใหม่เป็น สามหมื่น บาทต่อครั้งนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะในเรื่องของเงินจ่ายคืนจากประกันบำนาญหลายคนบอกทำไมต้องทำสัญญาหลักเป็นประกันบำนาญด้วยล่ะคะคุณโรสก็คือจริงๆอะค่ะประกันบำนาญเนี่ยมันสามารถที่จะกลายเป็นกองทุนตลอดชีพของเราตอนที่เราเกษียณได้เพราะว่าหลังที่จากเราเกษียณนะคะเราไม่ได้ทำงานแล้วถูกไหมคะไม่มีไม่ไม่ได้ทำงานก็แสดงว่ารายได้ก็จะไม่มีด้วยเพราะฉะนั้นนะคะการที่เรายังทำบำนาญตอนที่เราอายุยี่สิบสามหรืออายุน้อยๆเนี่ยตอนนี้เรายังหาเงินทำงานได้เพื่อมาจ่ายเบี้ยประกันตรงนี้ เพื่อที่ในอนาคตนะคะตอนที่เราอายุหกสิบปีเราจะได้เงินกินมีรายได้แน่นอนหลังเกษียณไงคะถ้าเราทำเพียงพอเราก็สามารถที่จะ cover ในส่วนของเอ่อเบี้ยประกันสุขภาพตอนที่เราเกษียณได้แต่ถ้าเราทำมากพอเนี่ยเราก็จะได้เงินส่วนส่วนเกินที่จะมาใช้จ่ายใช้กินในชีวิตประจำวันตอนที่เราเกษียณด้วยนั่นเองนะคะ อ่า ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นการสรุปแบบหลวมๆให้น้องได้เห็นนะคะ ซึ่งซึ่งตัวเลขนะคะ น้องสามารถที่จะเอาไปดีดได้เองหมดเลย เผื่อว่าน้องอยากจะ mix and match เอ่อ ตัวแบบประกันด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะคำนวณค่าใช้จ่ายคร่าวๆโดยประมาณได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้โรสแอบทำเป็นเอ่อกราฟไว้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นเอ่อเบี้ยประกันภัยนะคะ เพิ่มเติมสัญญาเพิ่มเติมนะคะ ที่ Health Plus Elite ยี่สิบ ล้าน หรือว่า เจ็ดสิบห้า ล้านเนี่ย แนวโน้มมันจะเป็นประมาณยังไงนะ เพราะว่าอันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งไงคะว่าทำไมเราถึงต้องทำประกันสุขภาพแบบวางแผนระยะยาวตลอดชีพไปเลย อย่างเช่น การทำควบคู่กับประกันบำนาญอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้น เพราะว่าในส่วนที่ตอนเราอายุ ยี่สิบสาม ปีแน่นอนค่ะ เบี้ยประกันมันจะยังไม่สูงมากประมาณหลักหมื่นเนาะ แต่ว่าตอนที่เราอายุ หกสิบอะค่ะ อยู่ประมาณนี้ เห็นไหมคะว่าเบี้ยมันเริ่มที่จะสูงขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องวางแผนตั้งแต่วันนี้ที่เรายังหางานทำได้ ที่เรายังมีรายได้ เพื่อที่จะเป็นของขวัญให้ตัวเองนะคะ ในตอนที่เราเกษียณอายุ โอเค ฉันยังมีประกันสุขภาพใช้อยู่ เพราะฉันสามารถที่จะเอาเบี้ยประกันบำนาญเนี่ยมาใช้ตรงนี้ได้ และถ้าทำมากพอนะคะ ก็สามารถที่จะมีเงินเงินนะคะ เหลือกินเหลือใช้ ใช้ชีวิตได้นะคะ ตอนที่เราเกษียณนั่นเอง น่า เป็นไงคะ นะคะ ก็ ประกันบำนาญจริงๆก็มีหลายรูปแบบเลยค่ะ โรสเนี่ยก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องของประกันบำนาญนะคะ โรสก็ เคาะแผนแตกแผนมามาหมดนะคะ ว่าของเมืองไทยเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นเมืองไทย แปดห้าห้าห้า จี ยี่สิบ นะคะ ผลประโยชน์เป็นยังไงทุกคนดูเลยนะคะ รับเงินบำนาญปีละ สามแสน บาททำได้นะคะ ไอ อาร์ ก็สูงด้วยนะคะ เพราะประกันบำนาญเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสำคัญนะคะ อันนี้ก็คือจากคุณกสินเลยนะคะ จาก Facebook นะคะ ผู้ใช้ Facebook นะคะ เขาพูดเลยนะคะว่าในฐานะคนที่เกษียณแล้วเนี่ยขอยืนยันเลยว่าประกันบำนาญประกันชีวิตและประกันสุขภาพเนี่ยมันดีต่อใจมากๆนะคะ หลังเกษียณนะคะ ก็สนับสนุนนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยวางแผนประกันบำนาญนะคะ เพราะว่าส่วนตัวโรสเองเนี่ยโรสก็ได้มีการวางแผนประกันบำนาญเหมือนกัน ก็ตั้งใจที่จะซื้อเก็บไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ ก็นะคะท่านใดนะคะ สนใจที่จะอยากให้โรสเนี่ยช่วยวางแผนประกันให้นะคะ ก็สามารถที่จะแอดมาที่ ไลน์ ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าทักมาที่ Facebook Page ของโรสก็ได้นะ Insurance and Wealth กันก่อนป่วยนะคะ by โรส ณัชปภาค่ะ เพราะว่าโรสเนี่ยเชี่ยวชาญในเรื่องของการเปรียบเทียบแผนระยะยาวตลอดชีพนะคะ โรสสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ย เอ่อเข้าใจได้ง่ายๆเลยบน Excel อย่างที่โรสทำอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่เข้าใจ เดี๋ยวโรสอธิบายให้ฟังนะคะ แล้วก็โรสเนี่ยก็จะพยายามวิเคราะห์แล้วก็ออกแบบแผนนะคะ เพื่อที่จะให้มันมีความเป็น personalized ที่เข้ากับสไตล์ แล้วก็เป้าหมายของลูกค้าแต่ละคนนะคะ มากที่สุดนะคะ เพราะโรสอ่ะมีความเชื่อว่ามันไม่มีหรอกค่ะแผนแผนหนึ่งที่จะใช้ได้กับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยโรสก็จะมาช่วยคุณนะคะ วางแผนแบบเฉพาะเจาะจงสำหรับตัวคุณให้โดยเฉพาะนะคะ ก็จะออกแบบตามเป้าหมายแล้วก็งบประมาณของแต่ละขั้นนะคะโรสนะคะ พร้อมที่จะให้คำปรึกษาฟรีแล้วก็ดูแลทุกคนนะคะ ในระยะยาว ยังไงนะคะ สามารถที่จะทักเข้ามานะคะ ทักทายโรสได้นะคะ เอ่ ที่แฟนแฟนเพจหรือว่า ไลน์ Official นะคะ ซึ่งโรสเนี่ยค่ะก็จะให้บริการคำปรึกษาแล้วก็แผนการเงินหลากหลายรูปแบบนะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากประกันนี่แหละค่ะ ประกันชีวิตประกันสุขภาพ อุบัติเหตุโรคร้ายแรงประกันสะสมทรัพย์ โดยเฉพาะบำนาญนะคะ แล้วก็ในเรื่องของประกันควบคู่การลงทุนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Unit Link หรือว่า Universal Life นั่นเองนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ อยากให้โรสวิเคราะห์ลูกค้าแบบไหนอีก เอ๊ะอยากจะรู้ว่าของตัวเองจะเป็นยังไง สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาพูดคุยทักทายกับโรสได้นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย